สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังตั้งตารอคอยและเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการการเกษตรสมัยใหม่ นั่นก็คือ Kubota NeoStar B สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นที่ออกแบบมาเพื่อเกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการทั้งประสิทธิภาพ ความทนทานและความสะดวกสบายในการใช้งานในทุกสภาพแวดล้อม ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า Kubota NeoStar B สองสี่สี่หนึ่ง รุ่นนี้มาในโฉมใหม่ที่ทันสมัยกว่าเดิม ดีไซน์มีความโค้งมนและดุดันมากขึ้น โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบหก นี้สีขาวเงางามที่ถูกเลือกมาเป็นสีหลักทำให้ตัวรถดูพรีเมียมและหรูหรามากกว่าที่เคยเห็นในแทรกเตอร์ทั่วไป การออกแบบไฟหน้าและโครงสร้างด้านหน้าเน้นความสปอร์ตผสมผสานกับความแข็งแรง เหมาะทั้งการใช้งานจริงและการเป็นเครื่องจักรที่เพิ่มภาพลักษณ์ให้กับฟาร์ม ด้านเครื่องยนต์ Kubota NeoStar B สองสี่สี่หนึ่ง มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบขนาด ยี่สิบสี่ แรงม้าที่ผ่านการปรับปรุงให้มีการเผาไหม้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ประหยัดน้ำมันและที่สำคัญยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การทำงานในรอบต่ำมีแรงบิดสูงเหมาะสำหรับงานลากงานไถงานบรรทุกรวมไปถึงงานสวนงานไร่ที่ต้องการความคล่องตัวขนาดกระทัดรัดของตัวรถทำให้เกษตรกรสามารถใช้งานได้ทั้งในพื้นที่แคบและพื้นที่กว้าง ไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยไร่มันหรือแม้กระทั่งในสวนผลไม้ ระบบเกียร์ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย มีทั้งเดินหน้าและถอยหลังหลายสปีด ให้ความสะดวกในการปรับตามสภาพงาน ระบบคลัตช์และพวงมาลัยให้การตอบสนองที่นุ่มนวลขึ้น ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมได้แม้ต้องทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการออกแบบห้องขับและที่นั่งคนขับที่คำนึงถึงความสบาย เบาะนั่งมีระบบ support รองรับแรงกระแทกได้ดีช่วยลดอาการปวดหลังเวลาใช้งานนานๆพวงมาลัยถูกออกแบบให้จับถนัดมือ แผงควบคุมถูกจัดวางในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวกและเข้าใจง่าย แม้แต่เกษตรกรที่ไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็สามารถเรียนรู้และใช้งานได้ไม่ยาก ระบบไฮดรอลิกของ Kubota NeoStar B สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ก็ถูกปรับปรุงมาให้รองรับเครื่องมือและอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นผานไถรถพ่วงหรืออุปกรณ์สำหรับพืชสวนและพืชไร่ ระบบยกมีความแข็งแรงและรวดเร็ว สามารถรองรับน้ำหนักได้ดีเหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการความคล่องตัวในการทำงานหลายรูปแบบในเครื่องเดียว ถ้าพูดถึงการบำรุงรักษา Kubota NeoStar B สองสี่สี่หนึ่ง ก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Kubota ที่ดูแลง่าย อะไหล่หาง่ายและมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ จุดเช็คบำรุงต่างๆถูกออกแบบให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่าย ทำให้ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิกหรือน้ำยาหล่อเย็นได้สะดวก อีกหนึ่งจุดเด่นที่ต้องพูดถึงคือเรื่องความปลอดภัย แทรกเตอร์รุ่นนี้ติดตั้งระบบเบรกที่มั่นใจได้แม้ในสภาพพื้นดินที่ขรุขระ มีการออกแบบโครงสร้างให้แข็งแรงรองรับแรงกดและแรงกระแทก รวมไปถึงไฟส่องสว่างรอบคันที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในช่วงกลางคืนหรือพื้นที่แสงน้อย สำหรับราคานั้นแม้ยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่จากข้อมูลเบื้องต้น Kubota NeoStar B สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก จะถูกวางไว้ในกลุ่มราคาที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับเกษตรกรรายย่อยถึงรายกลาง ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะนอกจากจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแล้ว ยังช่วยประหยัดต้นทุนในระยะยาวด้วยความทนทานและความประหยัดน้ำมันของเครื่องยนต์ โดยรวมแล้ว Kubota NeoStar B สองสี่สี่หนึ่ง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นแทรกเตอร์ที่ออกแบบมาตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ ความแข็งแรงความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ทำงานในพื้นที่ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ ก็สามารถใช้รุ่นนี้เป็นผู้ช่วยคู่ใจได้อย่างลงตัว หากใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์ใหม่สักคันที่มีทั้งความสวยงาม ความคุ้มค่าและการสนับสนุนด้านบริการหลังการขายที่เชื่อถือได้ Kubota NeoStar B สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนี่ก็คือการรีวิวแบบละเอียดสำหรับ Kubota NeoStar B สองสี่สี่หนึ่ง รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Kubota หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง CarCrafted ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์เครื่องจักรและเทคโนโลยีการเกษตรที่เราจะนำมารีวิวให้ชมกันอีกในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ